สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ challenge ครั้งใหม่ วันนี้เวนส์เดย์และอินิดจะเผชิญหน้ากันในศึกทำอาหารครั้งยิ่งใหญ่ ขอให้พวกเขาโชคดี คนที่เก่งที่สุดจะเป็นผู้ชนะ เอาไปเลย โอ้ แบบทดสอบครั้งแรก ใช่แล้ว ทำพิซซ่าให้หนูหน่อยนะคะ ได้เลย ฉันจะพยายาม อินิดหยุดนะ เสียงดังทำให้ฉันเสียสมาธิ โทษที โอ้ ไอเดีย ในการทำสุดยอดพิซซ่า ฉันต้องใช้สุดยอดทีมของฉัน ทุกคนมาทำงานกันเลย เราจะทำแป้งจากหมากฝรั่งสุดโปรดกัน ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย เยี่ยมมาก ได้แล้วเวนส์เดย์เป็นไง เยี่ยมสำหรับคนแพ้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะ เอาล่ะ มัชเมลโล่เหลวเอามา โอ้อดใจไม่ไหวต้องลองจริงๆ อืม อร่อยจัง เอาล่ะ ใช้แทนซอสมะเขือเทศได้ยอดเยี่ยม และจากนั้นใช้กัมมี่ต่างๆ แทนวัตถุดิบ ดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่ารักมาก sprinkle สีชมพูทำให้พิซซ่าดูน่ารักและน่ากินยิ่งขึ้น เออใช่ออกมาสมบูรณ์แบบ อีนิดเธอเป็นอะไรไหม ช่างเถอะ ได้เวลาที่ฉันต้องทำพิซซ่าตามสูตรลับของบรรพบุรุษแล้ว ก่อนอื่นเป็นพิซซ่าให้เป็นสีดำ มันดีกว่าสีปกตินะ ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ทำพิซซ่าให้เป็นรูปสัตว์เลี้ยงของฉันกันเถอะ อ๋อใช่ ลืมบอกไปเลยว่ามันคือ แมงมุมยักษ์ เก่งมากติง จากนั้นก็ใช้เปปเปอโรนีและพริกร้อนๆ โอ้ใช่ ชีสหอมมาก คุณค่าที่เราคู่ควร แมงมุมพร้อมแล้ว ตอนนี้มาเพิ่มความร้อนกัน ไม่ต้องกลัวอีนิด ฉันแค่จะทำให้พิซซ่าสุก กรอบและก็อร่อย เหลือแค่อย่างสุดท้าย ออกมาเพื่อนๆตัวน้อย สร้างใยแมงมุมให้พิซซ่าของฉันที ขอบคุณนะ ทีนี้ก็ไปพักได้ โอ้แม่จ๋า ฉันกลัวแมงมุมอะแต่ว่าพิซซ่าของเราพร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะ ว้าว ไม่เห็นจะเชื่อเลย เอ้ยแมงมุมน่ากลัว หวังว่าไม่ใช่ตัวจริงนะโอ้มันคือพิซซ่า มาลองกันเถอะ อืม หนูชอบจังเลย ขาก็อร่อยมาก หนูชอบ
Yeah! Cool!
อย่างที่ฉันคิดเลย และจากนั้นก็มาลองพิซซ่าของอีนิดกันเถอะ ดูน่ากินจริงๆ อืม ใช่แล้ว มันคือหมากฝรั่งแล้วก็มาร์ชเมลโล่ อร่อยมาก เข้ากันได้ดีสุดๆ ผู้ชนะก็คืออีนิด เย้ ฉันชนะแล้ว ในครั้งนี้ทำเครื่องดื่มแสนอร่อยให้หนูหน่อยนะ นี่เลย แน่นอน สบายมาก หม้อน้ำสีดำในการทำยาวิเศษของฉัน ได้เวลาสนุกกันแล้ว ต้องหาสูตรที่เราต้องการ ส่วนผสมแรกก็คือแฟนตา เอาล่ะ เทใส่หม้อ
Okay.
เยี่ยมมาก ต่อไปก็เพิ่ม น้ำมูกกอบลิน ฉันคิดว่าพอแล้ว และอันสุดท้ายก็คือกบน้อย ลงไปในหม้อเลย ว้าว เจ๋งจัง ขอบคุณ
Nice.
ต่อไปก็ได้เวลาตกแต่ง
What?
อีนิด เอามาให้ฉันนะ ฉันต้องใช้วิปครีม โอ้ใช่ มันเลิศมาก เหลือแค่ราดน้ำเชื่อมหวานหวานรสเปรี้ยวๆ และลูกตาสีม่วง เสียบหลอดเท่านี้ก็เสิร์ฟได้ โอ้เวนส์เดย์เธอเก่งมาก แล้วฉันจะทำเครื่องดื่มยังไงดีนะ อืม น้ำเชื่อมหวานแล้วก็อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ อยากให้หนูน้อยมีความสุข ฉันเลยทำเครื่องดื่มสายรุ้งที่เป็นรูปหัวใจให้เธอ เทน้ำเชื่อมใส่แก้ว และจากนั้น ฉันต้องการน้ำแข็ง อ่าฮะเจอแล้ว และต่อไปฉันทำน้ำแข็งบด ไปกันเลย ฮะสนุกจัง ช่วยระวังหน่อยได้ไหม งานนี้ต้องตลกแน่ แม่จ๋าจักรจีจักรจีหนาวด้วยอ๋อต้องอย่างนี้สิสนุก ไม่สนุกเลยนะ แต่ว่าน้ำแข็งพร้อมแล้ว เอามาใส่แก้ว และจากนั้นก็เพิ่มแฟนต้ากัน นี่เปิดสิ เร็วเข้า ไม่เหรอ อะไรกันเนี่ยโอ้ย แล้วถ้าเขย่าล่ะ เป็นไง โอ้ เปียกไปหมดแล้ว นั่นมันน้ำพุชัดๆ อืม หวานจังเลย ดีนะยังเหลืออยู่ เทใส่แก้ว น้ำอัดลมขวดนี้ไม่เขย่าดีกว่า เยี่ยมมาก ชั้นสุดท้ายแล้ว และจากนั้นก็มาใช้เจลน้ำหวานกัน มันจะเป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยม อืม อร่อยจังเลย เหลือแค่ต้องเพิ่มลูกกวาดเนิร์ด เท่านั้นก็เสิร์ฟได้แล้ว เสียบหลอดด้วย พร้อมแล้วล่ะ เวนส์เดย์ดูสิ กินให้อร่อยนะ ว้าว เครื่องดื่มของเวนส์เดย์แปลกๆอะ แต่อร่อยมากๆ หนูชอบ เอาล่ะ และเครื่องดื่มของอีนิด ดูน่าทึ่งเหมือนกัน เป็นสายรุ้งด้วย และรสชาติอร่อยเกินบรรยาย ผู้ชนะก็คืออีนิด ขอบคุณมากนะ ฉันดีใจมากเลย แบบทดสอบต่อไปก็คือเบอร์เกอร์ เลือกได้ดี ทหารแถวตรง มาจากอะไรกันเนี่ย อ่าต้องเริ่มทำอาหารแล้วได้เลย ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันอยากทำเบอร์เกอร์หวานๆ แบบนี้ต้องชนะแน่นอน เอาล่ะ ใช้โดนัทมาแทนขนมปัง และจากนั้นแทนเนื้อก็ใช้ช็อกโกแลต สวยจังเลย ต่อไปก็เพิ่มน้ำหวานกันเถอะ อืม ฉันชอบมาก มารสเปรี้ยวๆหวานๆน่ะ แบบนี้ พอแล้วล่ะ มาร์ชเมลโล่สีรุ้ง อร่อยมาก และก็เพิ่มเยลลี่ใส่รุ้งลงไปด้วย สวยจัง บีบน้ำหวานลงไปเยอะๆ แล้วก็ปิดด้วยโดนัทอีกอันนึง เท่านี้เบอร์เกอร์หวานๆก็พร้อมแล้ว ห่วยมาก เบอร์เกอร์ของจริงต้องมีเนื้อ ได้เวลาย่างเนื้อด้วยไฟฟ้า ด้วยอุปกรณ์นี้ กดปุ่ม และก็เริ่มช็อตได้ เยี่ยมมาก ปิดเครื่อง ออกมาเป็นชิ้นเนื้อที่สมบูรณ์แบบ เอามาใส่จาน
Cool.
โอ้โหฮะเออถูกไฟช็อตเจ๋งอะมันเกินไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาหั่นชีสด้วยมีดที่คมกริบ และเพิ่มเยลลี่ลูกตา และพริกเผ็ดๆสำหรับทำหู มันจะกลายเป็นปีศาจตัวน้อยแสนอร่อย สวยงามมาก โอ้แม่จ๋า เราทำเสร็จแล้ว เอาล่ะ โอ้โห เบอร์เกอร์นี้ดูเท่และชั่วร้ายมากเลย หนูชอบ มาลองกันเถอะ อะไรอ่ะ ไม่เห็นไม่เคยบอกเลยมันคือพริก เผ็ดมากๆ ไม่ หนูไม่ชอบเลย ส่วนเบอร์เกอร์อันนี้สิกลิ่นหอมหวานต้องอร่อยแน่ อืม มีของหวานเยอะไปหมดเลย แล้วก็มีมัชเมลโล่ด้วย ช็อกโกแลต อร่อยจัง อีนิดเธอคืออัจฉริยะ
Nice.
จานนี้คือผู้ชนะ ยำ เวสเตได้ยินไหมฉันชนะอีกแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ หนูอยากได้แพนเค้ก เยี่ยม ฉันชอบกินสุดๆ ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะเริ่ม เอาสีดำมาติงขอบคุณ ได้เวลาผสมในแป้ง คนให้เข้ากัน เยี่ยมมาก และต่อไปใช้หลอดฉีดยา เรียบร้อย มันจะช่วยทำให้ทำใยแมงมุมได้ง่ายๆ ดูสินี่มีแมงมุมด้วยนะ
Oh no!
และฉันตกแต่งจานด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ บีบที่ขอบของจาน เอาใยแมงมุมเข้าที่ และโรยด้วยไอซิ่ง จากนั้นอัญเชิญแมงมุมมาได้ ฉันคิดว่ามันดูไร้ที่ติ แม่จ๋าอะไรกันเนี่ย ส่วนฉันจะวาดยูนิคอร์นให้หนูน้อย ด้วยแป้งสีสันสดใส จมูกจะเป็นสีชมพู นี่ก็อะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ หมดแล้วเหรอ ออกมาสิ โอ้ไม่นะ อะไรกันเนี่ยสกปรกไปหมดเลย ช่างเถอะมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็อร่อยด้วย มาทำต่อ มีแผงคอที่สวยงาม แล้วก็กลับด้าน สุดยอดแพนเค้กของฉันพร้อมแล้ว โอ้ Oops. ไม่มีใครเห็นนะ กินให้อร่อย ทุกคนเก่งมากเลยสาวๆ เป็นยูนิคอร์นที่น่ารักจริงๆ แล้วก็อร่อยมากๆ โอ้แม่จ๋าน่ากลัวเวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้ว โอ้ย ยังดีที่แมงมุมตัวนี้ไม่ใช่ตัวจริง ตลกจัง อืม รสชาติก็ดีมากๆด้วย อร่อย และใยแมงมุมก็สวยมาก อืม รสชาติก็ดีมากๆด้วย แถมยังเลียจานได้ด้วยล่ะ หมายความว่าหนูชอบมากๆ เวนส์เดย์ชนะ ฉันเหรอ ดีจัง เวนส์เดย์กำลังยิ้ม อะไร ไม่ เธอเข้าใจผิดแล้ว ไม่เอาน่าเธอยิ้มฉันเห็น ไม่ต้องห่วงฉันไม่บอกใครหรอก